Podcast by DITP Chicago.
ช่วง เล่าข่าวการค้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวการค้าโดยสคต.Chicago สาระดีๆที่จะมาอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการค้าในสหรัฐเป็นประจำกันทุกสัปดาห์ครับ ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก เป็นหัวข้อที่หลายฝ่ายต่างให้ความสำคัญและสนใจอย่างมากในปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับในสหรัฐครับ ที่รัฐบาลสหรัฐในปัจจุบันมีนโยบายให้ความสำคัญและสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดเพื่อลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม โดยรัฐบาลสหรัฐตั้งเป้าที่จะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emission ภายในปี 2593 หรือในอีก 27 ปีข้างหน้าครับ โดยแหล่งพลังงานทางเลือกที่เป็นที่สนใจในกลุ่มผู้ประกอบการและชาวอเมริกันมีหลากหลายกลุ่มนะครับ เช่น พลังงานจากลม พลังงานจากน้ำ รวมถึงพลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งแหล่งพลังงานจากแสงอาทิตย์เองก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมในสหรัฐมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาครับ ดังจะเห็นได้จากการเพิ่มจำนวนของการติดตั้งแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ในสหรัฐ ข้อมูลโดย Solar Energy Industry Association หรือ SEIA พบว่าสหรัฐมีกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานจากแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นจากเพียงประมาณ 3 กิกะวัตต์ในปี 2553 ขยายตัวเป็น 157 กิกะวัตต์ในปี 2566 หรือคิดเป็นอัตราการขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ 35.34 ต่อปี ซึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มครัวเรือนในสหรัฐเป็น 2 กลุ่มหลักที่มีสัดส่วนสูงในสหรัฐคิดเป็นร้อยละ 63.04 และร้อยละ 20.87 ตามลำดับครับ เมื่อตลาดมีความต้องการติดตั้งแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์มากขึ้น ก็มีส่วนช่วยก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดหรือ Economy of Scale ทำให้ต้นทุนในการติดตั้งและราคาต่อหน่วยการผลิตกระแสไฟฟ้ามีแนวโน้มปรับตัวลดลงจากเดิม ราคา 1.96 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัตต์ในปี 2553 ลดลงเหลือ 39 เซนต์ต่อวัตต์ในปี 2565 ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการและชาวอเมริกันในตลาดสามารถเข้าถึงแหล่งผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้มากขึ้นด้วยครับ แม้ว่าปัจจัยด้านสภาวะเศรษฐกิจในตลาดจากภาวะเงินเฟ้อที่ส่งผลทำให้ราคาวัตถุดิบและอัตราดอกเบี้ยในตลาดปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จะทำให้แนวโน้มการตัดสินใจเลือกลงทุนติดตั้งแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ในตลาดชะลอตัวลง เนื่องจากการติดตั้งแผงพลังงานจากแสงอาทิตย์มีต้นทุนค่อนข้างสูง โดยต้นทุนการติดตั้งต่อบ้านหนึ่งหลังที่มีความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าประมาณ 10.5 กิโลวัตต์ หลังหักส่วนลดภาษีหรือ tax credit จากรัฐบาลแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อหลังครับ แต่โดยรวมยังคาดว่าการติดตั้งแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์จะยังคงมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต เนื่องจากความกังวลด้านต้นทุนราคาวัตถุดิบที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นภายหลังจากมาตรการชะลอการไต่สวนการเรียกเก็บภาษีตอบโต้การหลีกเลี่ยงภาษี หรือ Anti-Circumvention Tariff สินค้าแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์นำเข้าจาก 4 ประเทศผู้ผลิตในเอเชียได้แก่ กัมพูชา มาเลเซีย เวียดนาม และไทย ซึ่งกำลังจะสิ้นสุดลงภายในช่วงกลางปีหน้าครับ โดยก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนเมษายนของปีที่แล้ว สหรัฐได้เปิดการไต่สวนกรณีการหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าสินค้า โดยสหรัฐกล่าวหาว่าสินค้าแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์นำเข้าจากกัมพูชา มาเลเซีย เวียดนาม และไทย ซึ่งมีราคาถูกกว่าราคาสินค้าที่ผลิตภายในประเทศมาก เป็นสินค้าที่ผลิตในจีนที่ใช้ประเทศดังกล่าว เป็นฐานส่งออกไปยังสหรัฐเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดที่สหรัฐดำเนินการเรียกเก็บจากสินค้านำเข้าจากจีน ซึ่งมีอัตราประมาณร้อยละ 30 ในขณะที่สินค้านำเข้าจากประเทศอื่น ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้านอกจากนี้นโยบายการสนับสนุนพลังงานสะอาดของภาครัฐท้องถิ่นในรัฐต่างๆเอง เช่น แผนการลงทุนขยายฟาร์มผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานจากแสงอาทิตย์ขนาด 13 ตารางไมล์ในเมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนา และการอนุญาตบริษัทผลิตกระแสไฟฟ้าลงทุนสร้างส่วนผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด 877 เมกะวัตต์ในรัฐเคนตักกี้ ยังมีส่วนช่วยสนับสนุนให้สหรัฐต้องการนำเข้าสินค้ากลุ่มวัตถุดิบเซลล์และแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยครับทั้งนี้หากพิจารณามูลค่าการนำเข้าสินค้ากลุ่มเซลล์และแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์สหรัฐมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นสูงในช่วงที่ผ่านมาตามแนวโน้มความต้องการของตลาด โดยในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้ สหรัฐนำเข้าสินค้ากลุ่มดังกล่าวเป็นมูลค่าถึง 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 145.25 เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ในจำนวนดังกล่าวร้อยละ 78.21 เป็นกลุ่มสินค้าเซลล์ผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ส่วนที่เหลือร้อยละ 21.79 เป็นกลุ่มสินค้าแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ โดยไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับที่ 2 ในตลาดรองจากเวียดนาม ในช่วงดังกล่าวไทยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าเซลล์และแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ไปยังตลาดสหรัฐเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 190 เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ไทยส่งออกสินค้าเซลล์ผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ไปยังตลาดสหรัฐเป็นหลักคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 90 ส่วนที่เหลือเป็นสินค้าแผงผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์แม้ว่าขณะนี้ผู้ประกอบการผลิตและส่งออกสินค้ากลุ่มดังกล่าวของไทยจะไม่ได้รับผลกระทบในตลาดการส่งออกยังมีแนวโน้มขยายตัวแต่ในอนาคตหากสหรัฐเริ่มกระบวนการไต่สวนกรณีการหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าในปีหน้าอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกสินค้ากลุ่มสินค้าแผงพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ ดังนั้นในส่วนของไทยเองควรจะต้องพิจารณาหาแนวทางการปรับตัวและแก้ต่างข้อกล่าวหาดังกล่าวเพื่อรักษาตลาดส่งออกสินค้ากลุ่มนี้ซึ่งมีมูลค่าสูงนอกจากนี้การพิจารณาปรับตัวโดยเน้นการรักษาต้นทุนการผลิตให้สามารถแข่งขันในตลาดได้และการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดเช่นการลดน้ำหนักของสินค้าเพื่อความสะดวกในการขนย้ายและติดตั้งและการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็น่าจะช่วยให้สินค้าไทยสามารถรักษาสัดส่วนในตลาดได้ในอนาคตนอกจากนี้ในระยะยาวการพิจารณาขยายฐานการผลิตไปตั้งในสหรัฐในลักษณะ internationalization เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมก็น่าจะมีส่วนช่วยลดอุปสรรคทางการค้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันสหรัฐมีนโยบายสนับสนุนการลงทุนกิจการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในสหรัฐ มีบริษัทต่างชาติได้รับเงินสนับสนุนในการก่อตั้งหรือขยายกิจการผลิตเซลล์และแผงพลังงานจากแสงอาทิตย์ในสหรัฐแล้วอย่างน้อย 3 ราย ได้แก่ บริษัท Hanwha Q-Cells จากประเทศเกาหลีใต้ ได้รับอนุมัติเงินลงทุนสนับสนุน 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการขยายกิจการโรงงานในรัฐจอร์เจีย บริษัท Maxion Solar Technology จากประเทศสิงคโปร์ได้รับอนุมัติเงินลงทุนสนับสนุน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการขยายกิจการโรงงานในรัฐนิวเม็กซิโก และบริษัท VSK Energy LLC จากประเทศอินเดีย ที่ได้รับอนุมัติเงินลงทุนสนับสนุน 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการขยายกิจการในรัฐโคโลราโดเป็นต้น และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรับฟังข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
เล่าข่าวการค้า โดยสคต Chicago